สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานให้นะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคริสเตียนนะคะ การประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูนั้นให้แก่ผู้อื่นรวมไปถึงการสร้างสาวกเป็นพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นความรับผิดชอบของผู้เชื่อที่จะต้องเชื่อฟังอย่างสัตย์ซื่อ และขณะที่เรารู้แล้วเราเข้าใจสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งแล้ว เรามีความกลัวหรือความรู้สึกที่บอกว่าเราไม่อยากที่จะทำ เราไม่สนใจไหมคะ หรือมีเรามีความคิดว่าถ้าเราไม่ประกาศก็จะมีคนอื่นประกาศอยู่ดี ถ้างั้นก็ให้คนเหล่านั้นไปประกาศละกัน ถ้างั้นเราก็ทำดีช่วยเหลือคนอื่นก็พอโดยที่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงพระเยซูคริสต์ก็ได้ หากพี่น้องมีความคิดแบบนี้แวบเข้ามาจริงๆนะ วันนี้เรามาเรียนรู้ถึงความสำคัญของการเป็นผู้นำข่าวดีด้วยการว่าพระคัมภีร์ของพระเจ้านั้นได้สอนอะไรเราในเรื่องนี้นะคะ พระคัมภีร์ของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสอง ข้อที่ เจ็ด หากเป็นหากพี่น้องมีเวลาก็อยากจะอ่านให้อ่านทั้งบทเลยนะ ตั้งแต่ ข้อแรกเป็นถึงข้อสุดท้ายเลยนะคะ อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสอง ข้อที่ เจ็ด นะคะ กล่าวว่า เท้าของผู้นำข่าวดีมาก็งามสักเท่าใดที่บนภูเขา ผู้โฆษณาสันติภาพ ผู้นำข่าวดีของเรื่องดี ผู้โฆษณาความรอด ผู้กล่าวแก่สิโยนว่าพระเจ้าของเจ้าทรงครอบครอง พระคำในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสอง นะคะ เป็นข่าวดีที่พระเจ้าทรงมอบให้กับผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ไปบอกแก่ชนชาติอิสราเอลที่ตกเป็นทาสที่กรุงบาบิโลน พวกเขาถูกลงโทษโดยพระเจ้าจากการที่พวกเขานั้นไม่สัตย์ซื่อ ต่อพระเจ้านะคะ พวกเขาถูกกำหนดให้ไปเป็นทาส ถูกจับไปเป็นเชลยในกรุงบาบิโลนเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ดสิบ ปี เมื่อครบกำหนดเวลาของพระเจ้า เจ็ดสิบ ปีแล้วเนี่ย พระเจ้าก็ส่งสาร สารนี้นะคะ ไปถึงพวกเขาเป็นถ้อยคำหนุนใจให้กำลังใจ เพื่อจะปลดปล่อยพวกเขา อีกไม่นานนะประชากรของพระเจ้าเนี่ยจะได้กลับบ้าน เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงไถ่แล้วก็เล้าโลมพวกเขาแล้ว ข่าวดีนี้ ยังเป็นภาพซ้อนนะคะ ที่ซ่อนอยู่ข้างใน กำลังกล่าวถึงองค์พระเมสสิยา หรือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะกลับมา เพื่อจะครอบครอง และการครอบครองของพระองค์นั้นจะเป็นยุคสมัยแห่งสันติสุข ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเราผู้เชื่อในปัจจุบันกำลังรอคอยอยู่นะคะ เรารู้ข่าวดีนี้และเราเป็นผู้นำข่าวดีนี้เหมือนที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้แก่อิสยาห์ได้ทำ เท้าของผู้นำข่าวดีมาก็งามสักเท่าใดที่บนภูเขา คำว่างามตรงนี้นะคะไม่ใช่เป็นการบรรยายถึงลักษณะเท้าทางกายภาพที่มองมองเห็นได้ด้วยตาว่าเอ๊ะมันงามขนาดไหนนะ แต่ กำลังบรรยายถึงความงามในสิ่งที่เท้านั้นน่ะได้ทำความงดงามจะบรรเจิดในคนคนนั้นเพราะว่าเขานำข่าวดีไปถึงคนรอบข้างเขาโฆษณาสันติภาพการคืนดีกันของเรากับพระเจ้าพระบิดาโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ เรานำข่าวดีที่เป็นหนทางไปสู่สวรรค์มาฝาก เราโฆษณาความรอดที่บ่งบอกถึงการถูกปลดปล่อยจากการถูกผูกมัดของความบาปที่นำไปสู่ความตาย เราได้ปลดปล่อย นะจากการผูกมัดของวิญญาณชั่วที่รังควานและก็นำความเจ็บป่วยมาถึงคนเหล่านั้น การปลดปล่อยที่จากการถูกผูกมัดของความเกลียดชังและความแค้นการที่ไม่ให้อภัย และเรานำข่าวดีที่จะนำการปลดปล่อยมาถึงคนเหล่านั้น ที่เพียงแค่ พึ่งในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าถึงจะได้รับการปลดปล่อยนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์นั้นได้แบกความบาปพระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา พระองค์ถูกฝังและฟื้นคืนชีวิตในวันที่สาม พระองค์มีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง ดังนั้นเรามั่นใจได้ว่าองค์พระเยซูคริสต์นั้นช่วยท่านได้และก็ช่วยเราได้และช่วยคนอื่นได้ด้วย ไม่เพียงแค่นี้พระองค์ทรงครอบครองอยู่แม้สถานการณ์จะเลวร้ายพระองค์ก็ยังคงควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในมือของพระองค์และ พระเยซูคริสต์นั้นให้ทางออกให้กับลูกของพระองค์เสมอ การก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เห็นถึงความตั้งใจจริง ที่ได้นำเสื้อผ้ามือสองมาให้หลังจากที่พวกเราได้ยินการประกาศนะคะว่าเราจะไป ไปประกาศที่ที่ที่พม่าอีกรอบหนึ่งในวันที่สิบห้าจนถึงวันที่สิบแปด หลังจากพี่น้องได้ยินจากการประกาศแล้วก็รีบเอา เสื้อผ้ามาให้เลยนะคะบางคนก็เอามาให้ในวันอาทิตย์วันนั้นเนาะ เห็นจากใบหน้าที่มีความกระตือรือร้นของพี่น้องที่มีส่วนร่วมในการนำของเนี่ยมามามาร่วมหรือว่าเอาเงินมาถวาย สำหรับค่าเดินทางของพวกเรานะคะ แล้วก็พี่น้องบางคนก็คิดถึงพวกเราอธิษฐานเผื่อทีมประกาศของพวกเรา แล้วก็บางคนก็ทักมาถามถึงการเดินทางปลอดภัย แล้วก็สภาพอากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะคะเราขอบคุณมากๆจริงๆพวกเรานั้นเป็นตัวแทนที่จะนำข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์ไปถึงคนเหล่านั้นที่หมู่บ้านการลันนะคะแล้วก็หมู่บ้านละแวกพื้นที่หมู่บ้านนั้นเนี่ยก็ก็มาร่วมงานประกาศของพวกเรามารับการรักษามารับเสื้อที่พวกเราแจกจ่ายมารับของที่พวกเราได้เตรียมไปไม่ว่าจะเป็นเกลือไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือแม้แต่ ผ้าห่มนะคะที่พวกเราได้เตรียมไปนะ พวกเขาก็มารับ ของดีแล้วก็มารับข่าวประเสริฐด้วยนะคะ พระเจ้าก็ไม่ไม่ ไม่ทำให้พวกเขาหรือว่าพวกเราได้ ท้อแท้ใจเพราะว่าพระเจ้าได้ให้กำลังใจพวกเราอย่างมาก เมื่อพี่น้องบางคนเนี่ย ที่ไม่เชื่อเหล่านั้นนะคะก็ก็มาเป็นพยานให้พวกเราฟังว่า เมื่อเดือนสิบเอ็ดที่เราไปประกาศครั้งแรกเนี่ย พวกเขาบางคนก็ได้รับการรักษาให้หายบางคนก็มีอาการดีขึ้นจริงๆนะคะ มีหญิงคนหนึ่งนะคะที่ เป็นคนของหมู่บ้านโขงโปะนะคะ หญิงคนนี้เนี่ยหลังจากที่เขาคลอดลูกแล้วนะคะก็มีอาการชาทั้งตัวเลยนะแล้วก็อ่อนแรงแล้วก็นอนต้องนอนติดเตียง แม่สามีเขานะคะก็ ก็แบกหามเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยส่งเขามาถึงพวกเราตอนที่พวกเราไปถึงหมู่บ้านเขานะคะ แม่แม่สามีก็รอบนี้เขาก็มาหาพวกเราด้วยด้วยการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆของเขานะเขาก็มามาหาเราแล้วก็เขามาเป็นพยานว่าเนี่ยลูกสะใภ้ของเขานะที่นอนแรกนอนติดเตียงเนี่ยเขาก็เดินไปนะเดินมาได้แล้วนะคะไม่ได้นอนติดเตียงเหมือนเขาที่แล้วแล้วนะ พวกเราฟังแล้วก็เราก็ชื่นชมยินดีเราขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างมากที่พระองค์ทรง มอบข่าวดีนี้ให้กับพวกเราทุกคนได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และก็การรักษาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่นำการปลดปล่อยมาถึงหญิงหญิงนี้แล้วก็คนในครอบครัวของพวกเขา ให้พวกเขาได้รู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้แค่ไหนนะคะ พี่น้องคะ รอบนี้การไปของพวกเราก็ไม่ต่างกัน เราเห็นถึงการรังควานของผีมารที่ ที่รุมเร้าชีวิตแล้วก็ฆ่าชีวิตเด็กในท้องของหญิงตั้งครรภ์ แล้วก็ ผีเหล่านี้ก็นำโรคภัยแปลกๆที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้จากการไปพบหมอหลายสิบครั้งของพวกเขานะคะ มีหญิงคนนึงนะคะอายุเพียงแค่ยี่สิบปีตอนที่เขามาหาเราเนาะ ก็บอกว่าเขาตกลูกถึงสี่ครั้งแล้วนะคะ ลูกของเขามีอายุอะไรเท่าไหร่บ้างก็มีอายุประมาณหนึ่งขวบกับเกือบจะ เอ่อหนึ่งเกือบจะสองเดือนนะคะไม่ใช่หนึ่งขวบนะเกือบจะสองเดือน เอ่อแล้วก็หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วก็แปดเดือนเขาตั้งครรภ์ถึงถึงสี่ครั้งด้วยกันและและทุกๆครั้งก็ตกลูกนะคะ เขาก็ฝังลูกเขาอย่างนั้นน่ะนะ เออ หญิงคนนี้เนี่ย ตกลูกมาหลายครั้งซึ่งเรารู้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าอยากให้เป็นนะ ก็ ก็เป็นการฆ่าชีวิต ของของวิญญาณชั่วนะคะ หญิงหญิงอีกคนหนึ่งก็ไม่ต่างกันนะคะเขามีลูกแล้วสี่คน คนคนคนที่สี่เนี่ยก็กำลังตั้งครรภ์ ประมาณสามเดือนนะคะ ก็มีอาการแปลกๆก็คือว่ามีน้ำใสๆไหลออกมาแล้วก็มีกลิ่นเหม็นแล้วมีอาการบิดปวดท้อง แล้วก็ทุกครั้งที่น้ำไหลออกมาเนี่ยก็ประมาณต้องเปลี่ยนถุงผ้าถุงด้วยกันสามครั้งต่อวัน แล้วก็มีก้อนแปลกประหลาดที่วิ่งไปวิ่งมาที่ท้องของเขานะคะสามีเขาก็เคยจับโดนก้อนนี้นะก็พาภรรยาเขาเนี่ยไปเอ็กซเรย์ไปอัลตราซาวด์เช็คนะคะ แต่หลังจากอัลตราซาวด์เขาก็ไม่พบว่าก้อนอันนี้มันเป็นก้อนอะไรนะ คุณหมอก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้นะมันก็เป็นอะไรที่มันแปลกประหลาดมากมาถึงพวกเรา พวกเราก็ได้มีโอกาสเป็นพยาน บอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าบอกถึงฤทธิเดชการทรงรักษาของพระเยซูคริสต์แล้วก็ท้าทายความเชื่อของพวกเขา นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อ ขอการปกป้องรักษาชีวิตของคนในครอบครัวของพวกเขา นี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้เนาะไม่เพียงแค่นี้นะคะพี่คำใสก็ได้มีโอกาส ได้ได้รับใช้พระเจ้าไม่เพียงแค่ปฏิบัติในห้องครัวนะพี่คำใสก็ยังมีโอกาสเป็นพยานถึงการปลดปล่อยของพระเจ้าที่ที่พี่คำใสถูกผูกมัดจากผีนี่นะ ก็เจ้าของบ้านที่เราไปนอนเนี่ยเขาก็ฟังไทยใหญ่ได้ได้นะคะ พี่คำใสพูดภาษาไทยใหญ่แล้วก็แม่ก็แปลเป็นลาหูคนคนนี้นะฟังไปก็หัวเราะไปด้วยความชื่นชมยินดี ก็ก็รู้ว่าพระเยซูของเราเนี่ยเป็นพระเยซูที่ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ มีแต่พระเยซูช่วยเราได้เขาก็รู้นะคะเหลือแต่ว่า เขาจะมาถึงจุดจุดหนึ่งที่จะตัดสินใจเอาพระเยซูเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นค่ะพี่น้อง เอ่อเท้าของผู้นำข่าวประเสริฐหรือว่าเท้าของผู้นำข่าวดี เท้าของผู้โฆษณาสันติภาพ เท้าของผู้ที่ประกาศความรอดนั้นช่างงามสักนักสักเท่าใด งามนักหนา สิ่งที่พี่น้องทำอยู่ไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะ ขอให้เราที่จะ เอ่อขอกำลังจากพระเจ้าที่จะกระตือรือร้นที่จะทำต่อไป และ คำพยานนี้นะคะก็อยากจะให้พี่น้องตั้งเป้าแบบนี้ว่าขอให้เราจะเป็นคนหนึ่งที่นำข่าวดีนำสันติสุขนำการปลดปล่อยไปถึงคนที่เรารักคนที่เรารู้จัก คนที่เป็นเพื่อนของเราคนที่มารู้จักเรา นะคะขอให้เรามีความตั้งใจนี้ไปด้วยกันเนาะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รักขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงส่ง ผู้นำข่าวดีมาถึงชีวิตของเราทำให้เราได้รับความรอด ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่จะเป็น เท้าของผู้นำข่าวดีไปถึงคนเหล่านั้นที่รู้จักเรา เพื่อคนเหล่านั้นจะได้รับความรอดและเห็นความดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ